อยากลดไขมันหุ่นลีนพุงยุบใน 21 วันต้องห้ามเลื่อนผ่านเลยค่ะ เพราะวันนี้ดาวมีเคล็ดลับมาให้นะคะ สวัสดีค่ะ ปัจจุบันดาวเป็นเทรนเนอร์มา 6 ปีแล้วนะคะ ตลอดระยะเวลา 6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยดาวได้ train นักเรียนเยอะมากค่ะ กว่า 30,000 คนนะคะ แล้วก็คนเข้า challenge รวมกว่า 500,000 คนนะคะ ซึ่งย้อนกลับไปนะคะ ตอน 6 ปีที่แล้วเนี่ยดาวได้เปิดโปรแกรมแรกเลยค่ะ ที่ชื่อว่า Fit Like 21 นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีคนเข้าร่วมกันเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์กันเยอะมากค่ะ บางคนเนี่ยสามารถลดไซส์เสื้อผ้าได้นะคะ ลดได้หลายกิโลเลย แล้วก็บอกต่อๆกันเยอะมากมาเข้าร่วมกันเยอะมากค่ะ ซึ่งเหตุผลค่ะที่ทำไมโปรแกรมนี้ถึงเห็นผลลัพธ์เยอะมากๆเนี่ยก็คือ 1 ในเรื่องของการออกกำลังกายค่ะ แล้วก็ 2 ก็คือเราเป็นการออกกำลังกายที่ใช้แรงต้านค่ะ ซึ่งจะเป็นการออกกำลังกายที่จะสามารถลดไขมัน แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อได้ไวมากๆนะคะดาวก็เลยคิดว่าเฮ้ย6 ปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นดาวก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์เหมือนตอนนี้นะคะ ยังมีคนแบบว่ามาเข้าร่วมแล้วเห็นผลลัพธ์เยอะขนาดนี้ ถ้าสมมติดาวเอาโปรแกรมเนี้ยเอามา redesign ใหม่นะคะ ให้เอาความรู้ที่ดาวได้เรียนรู้เพิ่มเติมมาใน 6 ปีนี้มาทำให้มันดีขึ้นเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นเพื่อให้คุณเห็นผลลัพธ์มากขึ้นแล้วก็ไวขึ้นนะคะดาวก็เลยเอามาทำเป็นโปรแกรมที่อยู่ตอนนี้เลยค่ะ ก็คือโปรแกรม Fit Like 21 Comeback นะคะเป็นเวอร์ชัน2 ของเราค่ะ รอบนี้นะคะจะดีกว่ารอบที่แล้ว เพราะว่าการออกกำลังกายค่ะ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นแค่รูปภาพเฉยๆนะคะ อย่างที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนมาค่ะเป็นการออกกำลังกายที่เราจะออกด้วยกันแบบนี้ทุกๆวันนะคะ และจะอยู่ในแอปพลิเคชัน Fit Kab Dao ค่ะ ก็คือคุณสามารถออกได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณก็สามารถออกได้เลย แล้วก็การออกกำลังกายรอบนี้เป็นแบบ weight training ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ บอกเลยว่ามีท่าใหม่ๆเยอะมาก แล้วก็รอบนี้สนุกมากกว่าเดิมแน่นอนค่ะ รวมทั้งนะคะสำหรับใครที่กดเข้าฟรีตอนนี้นะคะ จะได้ในส่วนของตารางการกินค่ะครบ 21 วันนะคะการกินรอบนี้เราจะกินแบบ Lean IF ฉะนั้นเนี่ยคุณจะ lean ไขมันโดยเฉพาะตรงหน้าท้องเนี่ยไวมากๆเลยนะคะ รวมทั้งนะคะได้ทำร่วมกับเพื่อนๆอีกหลายหมื่นคนเลยค่ะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ออกกำลังกายเองแล้วเนี่ยทำได้ไม่กี่วันก็ล้มเลิกเนี่ยรอบนี้จะไม่เกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่าคุณจะได้รับแรงบันดาลใจนะคะกำลังใจจากเพื่อนๆในกลุ่มค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากเข้าร่วม challenge รอบนี้แล้วก็อยากเห็นผลลัพธ์นะคะ กับตัวเองก็คือกดเข้าร่วมตอนนี้ฟรีข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะเริ่มต้นพร้อมกันนะคะ ถ้าไม่กดตอนนี้อาจจะพลาดไปเลยตลอดชีพแล้วเราก็คือเสียดายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละโปรแกรมแต่ละ challenge เนี่ยมาแล้วก็ไปนะคะ ถ้าคุณไม่ทันรอบนี้คือเราไม่รู้ว่ารอบนี้มันจะกลับมาอีกเมื่อไหร่นะคะ ฉะนั้นเนี่ยกดเข้าร่วมตอนนี้เลยนะคะ และสำหรับใครที่กดเข้าร่วมตอนนี้เนี่ยจะได้โบนัสเป็นเมนู High Protein 30 เมนูอีกด้วยค่ะ ต้องกดตอนนี้เท่านั้นนะคะ กดแล้ว